เวลาเขาสิอยู่เขาก็อยู่จั่งซี้ล่ะนี่ เวลาเขาสิงอแงเขาก็งอแง หนูยังไม่ขอดาวให้ยายเลยวันนี้ ขอดาวให้ยายหน่อยลูก น้องเพชร น้องเพชรจ๋า ขอดาวหน่อยลูก เพชรจ๋า โอ้ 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 น้อง นี่จะมาเล่นขี่มอไซค์ดิบัด มึงเจ้าเบิ่งมัน หลังจากอันหนึ่งก็ใส่อันหนึ่ง มึงเจ้าเบิ่งเอาโลด นี่มาเล่น เอานี่ใส่นี่เล่นผีหลอกนี่แล้วนี่ นี่กางเกงอีหล่านี่ นี่ <laughs> กางเกงน้องเพชรเด้นี่ เกงน้องเพชรเด้ น้องเพชร ให้น้องเพชรเฮ็ดแล้ว มันย้ายออก อึ๊บ นั่น ไปน้องเพชรเฮ็ดแล้ว ไป ทำสิ ทำผีหลอกสิ เออ ผีหลอก ให้น้องเพชรทำดูลูก ทำนะ พี่พลอยมายืนดูนะคะ พี่พลอยยืนดู ดู ดู ยืนดู ดู ดู ยืนดู ยืนดูก่อน ฮึด เฮ้ย ผีหลอกมาเร็ว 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 จี้จ๊ะ เอ้า อีหล่าย่านผีหลอก ผีหลอกเร็ว เออ มีอ่อนแลบลิ้น เร็วๆ ผีหลอกมาเร็ว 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 เอ้า ผีหลอกก็อยู่นำเจ้าของล่ะ แล่นมาอย่างนี้ ทำใหม่สิ ทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย เมื่อคืนนี้หลอกใคร เมื่อคืนนี้หลอกตา ตาบอกว่า โอ้โห ผีหลอกทำไมน่ารักจังเลย เออน่ะ หัว หัว
ผีหลอก โอ้ย ผีหลอก ผีหลอก ว้าย เฮ้ย เอา โอ้ย
กลัวไหม นู่นไง นู่นไง นู่น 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 อยู่ในโทรทัศน์นั่น เห็นไหม ผีหลอก ผีหลอกมาแล้ว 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 จี้จ๊ะ พี่เป็ดมาเร็ว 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 เอาไปหลอกเลย ไปหลอกเลย ไปหลอกน้องเพชรเร็ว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  ไปหลอกน้องเพชรเร็ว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 
ไม่ ไม่ โอ๊ย เหยียบ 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 เหยียบ
น้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรกลัวบ่
ไม่
ไม่ ไม่ ไม่ น้องเพชรว่าไม่ โอ้ย เฮ้ย พี่หลอกยังนะ
ไม่ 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 ใส่ไหม ใส่ไหม